PEA ส่งมอบโครงการ PEA หมู่บ้านช่อสะอาด บ้านหนองบัว จังหวัดกาญจนบุรี วันที่ 8 กันยายน 2565 นายภักดี วงษาพรหม ผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต 3 ภาคกลาง จังหวัดนครปฐม เป็นประธานในพิธีส่งมอบโครงการ PEA หมู่บ้านช่อสะอาด โดยมีคุณศิริรัตน์ วสุวัต กรรมการมูลนิธิต่อต้านการทุจริต ร่วมในพิธี ณ โรงเรียนวัดศรีอุปลาราม ตำบลหนองบัว อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค PEA และมูลนิธิต่อต้านการทุจริต ได้ลงนามบันทึกข้อตกลง ร่วมมือยกระดับคุณธรรม และความโปร่งใส ที่จะป้องกันต่อต้านการทุจริต ตามระบบธรรมาภิบาล พร้อมดำเนินการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยการปลูกฝังความซื่อสัตย์สุจริตให้กับพนักงาน ลูกจ้างของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค รวมถึงเยาวชนและประชาชน โดยการขับเคลื่อนโครงการ PEA หมู่บ้านช่อสะอาด ผ่านกิจกรรมสังคมและสิ่งแวดล้อม CSR โดยในช่วงที่ผ่านมาได้มีการเสวนาร่วมกับผู้นำชุมชน ประชาชน และผู้เกี่ยวข้อง เพื่อรับทราบถึงความต้องการ ความคาดหวังของหมู่บ้าน ชุมชน พร้อมนำมาเป็นปัจจัยในการสนับสนุนวิถีชีวิต หรือประกอบอาชีพ ซึ่งทำให้ PEA รับโล่รางวัลเกียรติยศ องค์กรต่อต้านดีเด่น ด้านการต่อต้านทุจริตประจำปี 2565 สำหรับบ้านหนองบัว PEA มูลนิธิต่อต้านการทุจริต และผู้แทนหมู่บ้าน บ้านหนองบัว ตำบลหนองบัว อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี ร่วมลงนามผ่านกิจกรรมภายใต้โครงการ PEA หมู่บ้านช่อสะอาด ได้แก่กิจกรรมนักประหยัดตัวน้อย กิจกรรมแต้มสีเติมฝัน โครงการ1ตำบล 1ช่างไฟฟ้า กิจกรรมชุมชนปลอดภัยใช้ไฟ PEA กิจกรรม PEA ประชาร่วมใจ ระบบไฟมั่นคง และกิจกรรมสานเสวนา ตอบสนองความต้องการ ความคาดหวังของชุมชน โดยทั้ง 6 กิจกรรม ได้สอดแทรกเรื่องคุณธรรมจริยธรรม ภายใต้แนวคิด ยืนหยัดต่อสู้กับทุจริต ด้วยการสร้างความซื่อสัตย์สุจริตเป็นพื้นฐาน พร้อมมอบใบประกาศการทำความดีด้านคุณธรรม และปาฐกถาพิเศษ หัวข้อคนไทยร่วมใจต่อต้านการทุจริต และในครั้งนี้ มีการจัดนิทรรศการผลงานการวาดภาพ และมอบรางวัลการวาดภาพ โครงการ PEA แต้มสีเติมฝัน ต่อต้านการทุจริต เพื่อเป็นการส่งเสริมกำลังใจที่สำคัญต่อเยาวชนในการสร้างความภาคภูมิใจ และเห็นคุณค่าของการร่วมมือกันในการป้องกันและต่อต้านการทุจริต และเสริมสร้างค่านิยมเรื่องความซื่อสัตย์สุจริตในสถาบันการศึกษา
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สว่างทั่วทิศ สร้างคุณภาพชีวิตทั่วไทย